บรรยากาศยามเช้านะครับ บ้านสวนกาญจนาภรณ์นะครับ ลมแรงนะครับ ต้นไม้ไหว บ้านสวนกาญจนาภรณ์ครับ บนหลังคาก็จะมีนกนะครับ มีนกมีกระรอกนะครับ หน้าแล้งต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉา เดี๋ยวหาวันว่างมาทำความสะอาดแล้วก็รดต้นไม้นะครับ ต้นมะละกอครับ มะละกอสุกคาต้นนะครับ ต้นมะม่วงครับ พาชมมะละกอนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นมะละกอสุกคาต้นเยอะหน่อยนะครับ ผลไม้ตามฤดูกาลที่บ้านสวนครับ